ครับเพื่อนๆที่มีกะลาตาเดียวนะครับ ส่วนมากช่วงเนี้ยจะรับซื้อพวกสีประมาณนี้ครับ กับสีเผือก ถ้าเพื่อนท่านใดมีก็ลองส่งรูปมาดูทางข้อความก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าชอบเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ เนี่ยถ้าเกิดได้สีแบบนี้ก็โอเคได้นะ บางท่านอาจจะไม่ได้ตอบต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีแชทเยอะมาก ถ้าชอบเดี๋ยวเราจะติดต่อไป นะครับ โทนสีประมาณนี้ก็ได้ ลองส่งมาดูนะครับทางข้อความ แบบนี้ก็เริ่มต้นก็100อันนี้ก็100 200แล้วแต่ครับ บางลูกสวยๆก็จะมี300 400นะครับ แล้วแต่ ลองส่งมาดูกันครับ แต่แบบนี้ ยังไม่ค่อยรับนะครับ สีโทนดำมีเยอะมากเลยครับ ถ้ามีก็ลองส่งมากันดูก่อนนะครับ แต่พวกนี้ก็ยังไม่รับนะครับ สีโทนนี้จะมีเยอะ จะเน้นสีโทนนี้ครับ ผิว ออกเหลืองๆเผือกๆ ลองส่งมาครับ ถ้ามีลองส่งมาดูกันนะครับ ขอบคุณครับ